อย่างหนึ่งคือเวลาเรา ช้อนปลาเนี่ยครับเราสามารถเทออกมาเลยแบบนี้นะนี่นะ อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมทริปนี้เราเดินทางกลับมาตกปลากันแล้วนะครับก็วันนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับเปลี่ยนเป็นการตกปลานะแล้วก็เป็นการ เปลี่ยนเป็นการตกปลาของผมเองด้วยนะครับแล้วก็เป็นการตกจุดนี้ครั้งแรกของผมด้วยนะครับก็วันนี้ ผมอยู่ที่อ่างเก็บน้ำ ดอกกรายนะครับจังหวัดระยองนะครับจุดตกนะครับ ขวาป่ายูคานะก็ ถ้าประมาณเป็นอย่างนี้นะนะครับก็ ทริปนี้ก็เหมือนเดิมนะยังยังยังตกตามเวิร์กอยู่เพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกนะผมไม่แน่แน่ใจว่าจะเจอฝนไหมออกมานอกกลัวจะตีลำบากแล้วก็มันยังไงอะ ค่อนข้าง control ได้นะก็เลยหาหลุบๆแบบนี้ตกนะก็ คอนเซปต์ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับเป็นงานปลานิลนะครับ ก็พูดถึงงานปลานิลเนี่ย หมายผมเป็นอย่างนี้นะผมก็ยังยึดติดเป็นชุด ยู แอล นะก็ชุดนี้เหมือนเดิมนะครับ กับน้องไหลก็ยังยังคิดถึงมันอยู่นะก็เป็นชุดลอกเบอร์ห้าร้อยเหมือนเดิมนะครับ เอ็น หกปอนด์เหมือนเดิมนะครับแต่วันนี้ผมเปลี่ยนเป็นเล่นตะกร้อวิ่งนะตัวเบ็ดตัวเดียวเหมือนเดิมแต่ พี อี เนี่ยผมใช้ ศูนย์จุดหก นะครับ ศูนย์จุดหก นะครับ ตัวเบ็ดใช้เบอร์ ศูนย์จุดสามห้า นะครับ ทำไมผมถึงใช้สาย พี ใหญ่นะเพราะว่า อ่างดอกกรายเนี่ยส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะเกือบทุกจุดเนี่ยมีปลาตะเพียนกวนใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเราใช้สาย พี เบอร์ต่ำศูนย์จุดหกเนี่ยมันเป็นเกลียว พอเป็นเกลียวเนี่ย ทำให้มันขุยพอมันขุยเนี่ยมันจะขาดง่ายมากเลย พี พี ประมาณเบอร์ ศูนย์จุดสาม นะครับ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ เนี่ยขาดง่ายก็เลยใช้ พี ที่มันใหญ่ขึ้นมานะครับเป็น ศูนย์จุดหก แต่ว่าหาในมอเตอร์ที่มันเล็กเล็กๆหน่อยนะครับก็ประมาณนี้นะครับเกี่ยวด้วยเม็ดโฟมนะครับไปหรือผม
ก็สำหรับเหยื่อใช้ที่นี้ผู้ชมก็เหมือนเดิมนะครับรำปีศาจเหมือนเดิมนะครับหนึ่งถุงนะครับ ก็ใช้ไปก่อนเลยนะครับ ซึบนะวันนี้จะตกแบบ นวดนิ่มนะนะครับนวดนิ่ม ใส่นี่เลยนะครับ ใส่นี่นะ คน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  ครับ คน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 
โอเค ก็นะครับ บังใส่เขียวนะวันนี้ใส่สัก ลำถุงนึงใช่ไหมใส่สัก สามกรัมก็ได้ สามกรัม หนึ่ง สอง สามครับ สามกรัมถ้าเกิดตะเพียนกวนค่อยใส่อีกนะ เขียวเลยทีนี้ นะครับวันนี้เรามีขนมปังละ ที่ไปแล้วไปหนองปลาไหลไม่มีขนมปังนะ เพี้ยนได้ผมยับเลย นี่ มานี่นะง่ายๆครับเสร็จแล้วผมก็เลย นะครับ นะ อุปกรณ์ก็อย่างที่บอกครับก็วิ่งนะแล้วก็วิ่งตัวในนะครับ เบ็ดขอเดียวนะนะครับ เจอเม็ดโฟมเลยนะครับ เม็ดโฟมวันนี้ผมใช้เม็ดโฟมแข็งนะท่านผู้ชมนะนะครับ เม็ดโฟมแข็ง นี่นะ นี้ผมก็จะกำแบบนี้นะครับ นี่นะ วางไปนะกำทีเดียวนะปล่อยนะ แล้วก็วางเบ็ด ลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็โปะอย่างนี้นะโปะกันนะ แล้วโปะนะครับ ก็กำทีเดียวนะเหมือนเดิมนะ ปล่อยเสร็จแล้วครับ แค่นี้ นะครับ แล้วก็หวดนะ ก็หวด ไอ้ ไอ้เนี่ย แล้วก็หมาเช้าผู้ชม นี่ไม่ต้องไกลมากนะ นี่ก็พอ ดูน้ำลึกไหมโอ้น้ำมัน น่าจะอกมั้งอกเหมือนเดิมนะอกนี่แหละ ผมไปถึงเลย ไม่ลึก ชมตัวแรกของปลาอะไรนะ กำลังทำร่มเลยนะ กำลังทำร่มกล้องไม่ตั้งนะนิ้นเปล่า โอ้มันดิ้นมันดิ้นมันดิ้น มาแล้ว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 ชม แรกมาไวนะสวยๆเลย โอ้ยสู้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  ท่านผู้ชมนะ ตัวแรกตัวแรก โอ้ยกำลังทำร่มนะนี่ มาถึงเนี่ยโคตรซวยเลยผู้ชมเดี๋ยวให้ไปดูแล้วนะเดี๋ยวให้ดูปลาก่อนนะปลาตัวแรกนะครับนี่นะเม็ดโฟมเต็มปากนะเบ็ดตัวเดียวเนี่ยเนี่ยครับ เดี๋ยวก็วิ่งนะครับนี่ สวยเลยนะนี่ ฝ่ามือเลยนะครับนี่ นับหนึ่งแล้วนับหนึ่งแล้วมาแรกกินเลยนะครับ นี่ดูมาถึงนี่ หมาผมวางร่มมาตรงเนี้ยดูรอยตีมันนี่นี่รอยตีมันนะ ตะกุยร่มผมขาดอย่างนี้เลย ลุยเลยต้องเอามีดคัตเตอร์มากัดมาตัดออกโอ้โห มาถึงก็สวยนะดีร่มมันเก่าแล้วชมนะ โอ้โห ตรงนี้ระวังนะชมนะแต่ลำมันไม่กัดนะมันกัดเนี่ยมันถีบร่มผมเนี่ย นะครับนี่นะครับมาถึงก็ระวังด้วยนะฝากด้วยนะ ดูคนนี้ชมโอ้ยสู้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 ดีมากปลานี่ชม ดูคนนี้มาเลยนะ หาหมูแล้ว ถ่ายเก็บหน่อย โอ้สายดี นี่นะครับขอเดียวเนี่ยมีข้อดีอย่างหนึ่งคือเวลาเรา ช้อนปลาเนี่ยครับเราสามารถเทออกมาเลยแบบนี้นะนี่นะครับ ตัวที่สองดูไซส์นะฝ่ามือแบบนี้เลยนะนะครับตรงกลางนะครับ ก็เราต้อง เน้นๆหน่อยเวลาปั้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับตัวที่สอง มาผู้ชม เลยสามนะเมื่อกี้ลืมไปว่าเปิดกล้องแล้วนะกดปิดอีกนะไม่เป็นไรครับ ก็ต่อต่อนะเนี่ยดูไซส์นะดูผม ครับสามครับสามนี้ไม่ค่อยอะไรนะได้รังพอดีพอดีครับ อืมตัวดีผู้ชมสู้สู้ ตอนนี้จะเพลงไม่กลัวนะผู้ชมนะครับผมปั้นทีเดียวนะครับ ก็ตีเลยนะครับ ตัวเดียวมันลำบากนะผู้ชมเวลามันสู้นะไม่มีตัวช่วยเกาะนะ นี่คือข้อเสียของ โอ้ยใคร ตัวดีผมตัวดี ตัวดีก็ดีสุดอ่ะ ตัวดีตัวดี ฝ่ามือกลางๆวันนี้ผู้ชมโอ้ ว้าย เห็นไหม ฝ่ามือกลางๆนะครับ มาแล้วนะครับ ตัวสามมาสี่ไม่จำได้นะเนี่ยไปเรื่อยนะนี้นะตอนนี้ตะเพียนไม่กลัวแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะปั้นทีเดียวแล้วก็แปะเลยนะครับตอนนี้ มาครับผมแต่ว่ามันกินดีจริงนะที่ไม่ควรแต่ว่ามันจะตัวไซส์แบบไม่ใหญ่มากมานี้ประมาณสักสี่นิ้วนะครับนี่นะครับแล้วก็นับไปเลยนะปลานิลสวยๆก็ได้อยู่นะ เอา โอ้ทันเว้ย คันตกกุ้งเลยครับ คันตกกุ้งนี่แหละมันตกปลา มันจะเอาแปดฟุตมามันก็มันแข็งแข็งวิ่งมันใส่เป็นใส่เป็นเล็กไม่ได้ไง ใส่เล็กใส่ใส่พีเล็กไม่ได้มันขาดหมด เวลาฟันถูอะ ปึ๊ด ไม่แรงแรงสักทีเลย นี่เลย ได้ดีอยู่พี่ มานี่ท่านผู้ชม ล้างแล้วนะ จากเมื่อกี้พลาดไปนะครับเนี่ยโอมขอเดียวนะนี่ เอาเรื่องเอาเรื่อง สู้แท้ปลาปลาเนี่ย อุ้ย เกือบหลุดท่านผู้ชมโอ้โห นี่แหละเบ็ดเล็กนุ้ยเกือบเกือบ ยกไม่ได้เลย สองตัวละแบบเนี้ยน่าจะคุบเนี่ย อะไรอะไร <laughs> เกี่ยวโฟมเหรอพี่เหรอโฟมนะครับอ๋อโอเค โฟมก็จะตัวใหญ่หน่อย อืมใช่ถูกต้อง แล้วยังจะไม่ค่อยกวนเท่าไหร่ ถ้ากุ้งก็จะกินไวสามนิ้วสี่นิ้วอาจจะมีกวน อ่าชมต่อต่อนะนี่นะ ต่อต่อนะครับ เนี่ยเหลือคันเดียวแล้วเหลือคันเดียวแล้วนะ ชอบกินน้ำมาชมนะในวัดไม่ค่อยโดนสักทีนะ ทีเมื่อกี้นะครับ หวาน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  เอาหลุดพอดี เรา ตีเมื่อกี้นะครั้นี้นะตีปุ๊บกินเลยนะ นึกว่าปลาปลาเทียน ใส่เหมือนเดิมนะหิวกลับมาได้เหมือนเดิมแล้วนะ ล้างมือแล้ว อืม วิ่งรอดยังไงมันวะเนี่ย ไม่เป็นไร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  สบายมากพี่ ขอบคุณครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตัวดีนะ โอ้ยสามสี่ขีดอยู่ ครับไม่ดี โอ้ผมถึงว่าท่านผู้ชมทำไมมันถึงแรงบัดโถปลาไว้จะกินแม่งเกาะจมูกว่ามันดึงแปลกๆอุ้ย ว่าอยู่มันดึงแปลกๆมากปลาเนี่ย เต็มจมูกเลยนะว่ามันปึ๊กปลาโค้งไปแล้วก็เด้งขึ้นมานะ ท่านผู้ชม หายไปเป็นเกือบเกือบชั่วโมงนะ เราจะกลับมา อากาศมันร้อนนะน้ำไม่มีคลื่นครับ ใสสวยนะ ผมเต็มปากเหมือนเดิมนะครับเนี่ยก็อากาศตอนนี้ประมาณสิบเอ็ดโมงนะดูเลยไม่มีคลื่นไม่มีอะไรนะ น้ำเรียบเลยนะปลาก็จะกินยากหน่อยนะครับเราขึ้นมันสักหน่อยน่าจะกินดีนะประมาณนี้นะอากาศช่วงสายๆ ตามมาแล้วตามมาเรื่อยๆนะเวลามันกินก็กินเรื่อยๆนะ สวยๆให้ท่านผู้ชมนะนะครับช่วงเที่ยงนะเนี่ยปลาเนี่ยตัวอยู่ เมื่อกี้นึกว่าไม่อยู่มันมันต้องเป็นอะไรพลาดทุกอย่างนะหลายทีนะเหมือนเป็นเนินเนี่ยเราตกโดดข้างเนินพอดีนะเวลาปลากินปุ๊บมันวิ่งปุ๊บ เหมือนหลุดนะมันปุ๊บเบาวิวมาเลยนะ อ่ะอรุณสวัสดิ์ยาม เที่ยงเที่ยงเกือบบ่ายๆนะนะครับก็ ลมมาแล้วนะครับลมมาแล้วนะ ก็ก่อนที่จะไม่ลมมานะก็มีปลาเริ่มมากินนะแสดงว่าอากาศอุณหภูมิน้ำเนี่ยมันเริ่มจะดีนะครับเพราะว่าที่เราตกน้ำมันตื้นใช่ไหมนะครับก็ต้องมีออกซิเจนมีอะไรคอยช่วยนะนะครับปลาถึงกินเบ็ดนะครับ ก็เท่าที่มองเนี่ย ปลาที่นี่กินเรื่อยๆนะกินเรื่อยๆอาจจะหายชั่วโมงนึงแล้วก็มากินแล้วก็หายไปประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย ดึงตลอดนะครับ วัดว่าวบ้างวัดโดนบ้างนะครับก็ ปลาตรงนี้ผมมองว่าไซส์สวยนะแล้วก็สู้เบ็ดแรงแต่ตรงที่ผมตีเนี่ยเหมือนจะเป็นโคกนะเวลาปลากินเนี่ยบางทีเหมือน จะหลุดทุกทีเลยปึ๊บเบาวิวมาเลยนะบางทีมันวิ่งข้ามโคกมานะครับ ก็โคกเป็นไง ถ้าเกิดมองในกล้องอาจจะไม่เห็นนะเนี่ยมันจะเป็นดินแดงเงี้ยเนี่ย ดินเป็นคันอย่างเงี้ยเหมือนเราตีแถวแถวคันนะครับ เนี่ยที่น้าตีอยู่เป็นคันนะครับจะเจียวไว้นะตอนขึ้นมานะครับ ก็ เดี๋ยวลองติดตามกันว่าช่วงบ่ายจะเป็นอะไรนะเราก็ต้องสู้กัน วันนี้ยังไงดีเอาสัก สามสี่โมงเย็นก็พอนะครับถ้าดีๆก็อาจจะหลายถึงเย็นนะนะครับ ก็เดี๋ยวลองติดตามมากันนะครับลุยกันต่อนะครับไป สวยผมนะเนี่ย บ่ายมาฮะโอ้ยตามมือกลางๆกันนะครับก็ ฝากเหยื่อรำปีศาจไปด้วยนะครับนี่นะ บ่ายๆ ปล่อยไปชมนะตอนนี้นะ นะโอ้โห นิดเดียวนะเนี่ยโอ้ พันกันมาเสยเลยครับตีใส่ตีข้างกัน มา เรื่อยๆนะก่อนจะกลับนะ มีเวลาสักครึ่งชั่วโมงเราเก็บไปเรื่อยๆทีตัวนะครับ อ่ะถ้ามาชมตรงนี้ก็บ่ายสามโมงแรงนะครับได้เวลากลับบ้านนะครับก็ เดี๋ยวมาดูผลงานนะนะครับก็ นี่นะปลาไซส์สวยๆนะผู้ชมนะนี่นะ สิบกว่าเหมือนเดิมนะสิบกว่าอย่างเงี้ย นะครับ ไปอ่อมสีก็สิบกว่ากับยี่สิบนี่ก็เกือบเกือบยี่สิบนะเนี่ย ไซส์แต่สามนิ้วถึงครึ่งโลก็มีนะ กว่ายี่สิบนะ ประมาณนี้นะครับงานตกการนะ นะเจออย่างนี้นะ แบบนี้นะครับเดี๋ยวเบิ้ง นะครับ ก็คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะนะครับถือว่าการมาตกปลาแบบนี้นะครับหมายแบบนี้เราสุ่มตกก็ถือว่าประสบความสำเร็จก็ฝากเหยื่อรำปีศาจไปด้วยนะครับอย่าลืมนะนะครับก็ เอ่อสำหรับหมายนี้ผมมองว่าปลามันกินทั้งวันนะผมว่า เช้าถึงเย็นเลยนะครับลองไล่ดูเอานะครับคลิปนี้ก็ ขอตัวกลับบ้านก่อนนะตอนนี้มีทำธุระนะเดี๋ยว ลุยต่อคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย